ครับสวยไหม นะครับ ก็จะเป็นแบบ perspective นะครับ แต่พื้นมันก็จะ ลื่นหน่อยนะครับ เดินมาก็จะ ลื่นล้มสองสามทีละ ก็จะเห็นว่า ข้างใน พระราชวัง มีความสวยงามนะครับ พระราชวังนี้ สร้างมาเมื่อประมาณ เจ็ดร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ก็ได้ ผ่านช่วงการเวลาและการทนุบำรุงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะจะให้ดูตรง ข้างบนอีกทีว่าสวยแค่ไหนนะครับ